สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C ทู Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็มีรถเหล็กงานของ Hot Wheels มาให้ชมกันเลยครับ นี่อ่านี่ครับ เป็นคันสีเขียว โอ้โห สีแจ่มมากครับทุกคน เขียวสะท้อนแสงซะด้วยนะ คันนี้ก็คือ Chevy Silverado นะโอ้โห นี่มีสติกเกอร์จำหน่ายเฉพาะเซเว่นด้วยนะ นี่ครับ ตัวนี้พี่กิตไปได้มาจากเซเว่นราคา เก้าสิบเก้า บาทนะ โอ้โห ตัวนี้เป็นสีพิเศษนะ นี่มันจะมีรูปลูกไฟติดอยู่นะครับ ทุกคนนี่ก็คือเป็น Treasure Hunt นะ เออ งานของ Hot Wheels เขาจะแบ่งนะสำหรับแพ็คแบบเนี้ยเขาจะแบ่งเป็นสามเกรดคือรถธรรมดา แล้วก็เป็น Treasure Hunt เนี่ยแบบนี้ครับ จะมีลูกไฟติดอยู่ที่ตัวรถกับอีกอันนึงซูเปอร์อัน Super Treasure Hunt นี้มีจะมีตัวอักษร ที เอส ติดอยู่ที่ตัวรถ แล้วก็สีพิเศษแล้วก็เป็นล้อยางนะครับ อันนั้นเป็นสุดยอดนะครับ อันนี้ก็จะลองลงมาหน่อยนะครับอ่าใครชอบก็เก็บได้ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยครับทุกคนครับอ่ามาดูกันเลยครับอือหือคันค่อนข้างใหญ่ครับทุกคนนะอ่ะมาดูใต้ท้องรถนี่ครับ มีรายละเอียดบอกเลยครับ Chevy Silverado จี เอ็ม Hot Wheels สองพันสิบห้า Mattel Made in Malaysia โอ้โหคันค่อนข้างใหญ่เลยครับทุกคนเนี่ยนี่ครับตัวรถเป็นสีเขียวๆนี่ครับมีรูปลูกไฟอยู่บนตัวรถนะใครชอบเก็บสะสม Treasure Hunt นะรถมันจะมีรูปลูกไฟแล้วก็นี่ครับมีรูปลูกไฟอยู่ที่ตัวรถที่ใดที่หนึ่งนะเอออาจจะไม่ได้อยู่แบบนี้นะสีมันจะเป็นสีค่อนข้างพิเศษกว่าคันปกติแหละนะคันนี้เป็นสีเขียวอือเลยนะครับเขียนว่าตัวนี้เขียนว่า Rescue นะกระจังหน้านะเชฟโรเลตนะครับนี่มาดูด้านข้างนะนี่ครับด้านข้างโอ้โหล้อค่อนข้างใหญ่นะมุดซุ้มด้วยนะนี่ครับนี่เป็นลายลูกไฟตรงนี้ตัวรถสีเขียวแล้วก็มีลายคาดครับนี่ครับ New Raceway แล้วก็ตัวนี้เขียนว่า Trackside นะครับ Emergency Response แล้วก็โลโก้ Hot Wheels นะเป็นกระบะตอนเดียวที่โหลดเตี้ยแต่คันค่อนข้างใหญ่นะนี่ครับทุกคนนะอือหือดูดิฝากระบะท้ายนะแล้วก็ด้านหลังมีแต้มไฟท้ายมาให้รอบนี้แม่นะกันชนหลังนี่โครเมียมสีโครเมียมด้วยนะโดยรอบเนี่ยก็สวยนะนี่ลงสีมาสองฝั่งเออฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ก็มีนะมีลงสีมาทั้งสองฝั่งนึกว่าลงสีมาฝั่งเดียวนะครับนี่ครับโอ้โหโคตรแจ่มเลยคันเบอร์เลอร์เลยครับนะเออรอบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองวิ่งดูซะหน่อยสำหรับคันนี้นะอ่าปุ๊บโอ้โหคันใหญ่สะใจมากนะเชฟโรเลตซินวาราโดโมเดลนี้แล้วก็เป็นตัวสีพิเศษนะ Treasure Hunt นะครับมีรูปลูกไฟเทียบกับงานมาเจเลตนี่ก็โอ้โหใหญ่อยู่นะเทียบกับ Ford Raptor นี่ก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับทุกคนอ่าฝั่งนี้เป็นไงเนี่ยโอ้โหรุ่นนี้ของ Hot Wheels คันใหญ่มากครับดูล้อดิครับล้อคนละเรื่องเลยนะเออใครสนใจลองไปหาดูได้นะไปหาเก็บได้ครับนี่สีนี้เป็นสีพิเศษของ Treasure Hunt เขานะครับแล้วก็จะมีรูปลูกไฟอยู่ที่ตัวรถนะครับนี่ครับรูปลูกไฟอยู่ อยู่ตรงเนี้ยครับนะแล้วก็อยู่ฝากระโปรงนะครับแล้วก็จะมีรูปลูกไฟอยู่ตรงแพ็คด้วยนะนี่ครับแต่ถ้าเป็นซูเปอร์อันนั้น Super Treasure Hunt ที่เป็นล้อยางก็มีรูปลูกไฟแต่จะเป็นลูกไฟสีทองนะครับอันนี้ลูกไฟสีดำนะครับไปลองไปหาเก็บกันได้ครับใครชอบ Hot Wheels งาน Treasure Hunt แล้วครับ คลิปนี้พี่กิตก็เอา Hot Wheels นะ Chevrolet Silverado ตัว Treasure Hunt นะสีเขียวพิเศษเลยนะครับนะมีโลโก้ลูกไฟด้วยใครชอบลองไปตามหากันดูนะครับสวยแจ่มอยู่นะคันนี้ครับโอ้โหสวยใช้ได้เลย <laughs> นะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C2Kun นะครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ